Chapter ที่หนึ่ง Marisa เอ้าแล้วเมื่อกี้เป็นอะไรนะเมื่อกี้ ถ้า Marisa เป็น chapter ที่หนึ่ง เอะ
มีเรื่องเล่ามากมาย เกี่ยวกับวิญญาณในโรงพยาบาลแห่งนี้ จนที่สุด โรงพยาบาลก็ได้ปิดปรับปรุงไป
อ้าว แล้ว
แต่ก็ยังมีเรื่องประหลาด เกิดขึ้นให้เห็นจากคำบอกเล่าของคนที่ผ่านไปที่นั่น
แล้วคนเมื่อกี้มาได้ไง
ว่าได้เห็นเงาลึกลับ หรือแม้กระทั่งเสียงร้องโหยหวน บางก็ว่าเป็นเพียงแหล่งมั่วสุมของพวกวัยรุ่น นั่นคือสิ่งที่ฉันรู้ ฉันเห็นอารยาครั้งสุดท้ายในโรงพยาบาลแห่งนั้น ในวันที่เธอหายตัวไปอย่างลึกลับ แต่แล้วคืนหนึ่ง ฉันก็ได้รับข้อความประหลาดจากอารยา เขียนไว้สั้นๆว่า อยู่ที่โรงพยาบาล
แล้วก็ไปว่างั้นเถอะ แล้วเพื่อนนะนะ
นั่นเป็นเหตุให้ฉันต้องมาที่นี่ คืนนี้
มา <coughs> พบกับผมไมอาโรลินะครับ สวัสดีครับพบกับผมไมอาโรลิจะสวัสดีทำไมสวัสดีไปแล้วเออ กับ Marisa Marisa chapter ที่หนึ่งอ่ะ ก็นับนับไป save ที่สามแล้วกัน เฮ้ยมันวิ่งได้เลยเนี่ยไม่เหมือนกับ อ่า save แรกที่เล่นมันวิ่งไม่ได้
บรรยากาศที่นี่เปลี่ยนไปมากจริงๆ ตั้งแต่เกิดคดีตอนนั้นสินะ ถึงได้ร้างขนาดเนี้ย
คดีอะไร พูดเด็กก็เคยมา อ่ะ เดี๋ยวได้เข้าตรงนี้แหละ เออ เออ อันนั้น มีแมลงสาบโอ้มีศาลเจ้าด้วยมันหลอนตรงศาลเจ้านี่แหละ กด F อ๋อ
นี่มันศาลอะไรเนี่ย
มาไงเนี่ยอืม เอา เอา <laughs> ไม่ได้ตั้งใจเลย ต้องวิ่งตลอดไหม ผมนี่กดชิปค้างตลอดเลยนะ กดวิ่งอ่ะ ปกติมันต้องปล่อยเดินปกติป่ะ ผมนี่กดชิปค้างตลอดเลย ชิปแล้วก็ control เฮ้ยเมื่อกี้คนปะ นั่นน่ะ เอ้า แล้วอยู่ตรงไหนแล้วเนี่ย โอ้ไม่ถนัดกับแป้นพิมพ์ โอ้ ไม่รู้แหละแต่ มันเดินได้ไหมเนี่ยแบบนี้ เฮ้ย เอา ที่เดิมปะ แล้วกลับมาที่เดิมอะ ก็ไม่ใช่ หรือว่าใช่ ใช่ไหม เอ้า มันที่เดิมนี่หว่าฮัลโหลมาได้ไงเนี่ย อะไรเนี่ย เอ้า เฮ้ย หรือว่ามันจะเป็นคาถาบังตา ไม่ให้เราเห็นทาง ไม่ละผมผมว่าผม เอ้ผมก็ไม่ได้หันกลับนะเมื่อกี้ทำไมมันหันกลับมาฝั่งนี้ ใช่ปะ ดูดู เอออู้ยไอ้ไอ้แบบไอ้เส้นลายๆของไอ้ ของไอ้เนี่ย นี่ไง เอ้า ผมกลับมาที่เดิมอีกหรือเปล่า ใช่ไหม เพราะว่าผมกลับมาที่เดิมนะ ใช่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  ผมไปกดโดนอะไรมันหันหลังหรือเปล่านะ เฮ้ย ลงไมเฟน
ใครอะ อารยา อารยาหรือเปล่า
รอก่อน เออไปเร็ว อ่า สกุลจะเป็นเซฟที่สามนะครับทุกคน ก็ จบกันไว้แค่นี้ก่อน เดี๋ยวมาเจอกัน ใหม่อีก ต่อกันที่เซฟที่สาม เซฟที่สี่ดิ เออใช่ อี พี ที่สี่ ใช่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  เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ